สวัสดีท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่านครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสถานีมีบุญ วันนี้เสนอเรื่อง สัจจะที่มนุษย์ต้องรีบรู้ประการที่ 2 ในหัวข้อโรคหกประจำกาย โรคสามประจำใจ ความสัมพันธ์ระหว่างโรคหกประจำกายกับโรคสามประจำใจครับ ท่านผู้ฟังครับ โรคหกประจำกาย มนุษย์ทุกคนบนโลกต่างมีโรคประจำกาย ตามที่บั่นทอนกายให้เสื่อมอยู่ทุกลมหายใจ ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งแก่ เจ็บ และตายในที่สุด โรคเหล่านั้นก็คือ โรคหนาว โรคร้อน โรคหิว โรคกระหาย โรคปวดอุจจาระ และโรคปัสสาวะ แต่โดยทั่วไปมักมองว่าโรคหกประจำกายเป็นเพียงอาการกระสับกระส่ายทางกายธรรมดาประจำวันของมนุษย์ เช่นเดียวกับการหายใจเข้าออก จึงมักปล่อยปละละเลย ไม่เฉลียวใจว่าโรคหกประจำกายนี้มีพิษสงร้าย ทำลายโลกทั้งโลกได้ไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อม โดยมีสาเหตุคือ 1. ทำให้ทุกคนที่เกิดมา กายก็เปื้อนสกปรกออกมาจากครรภ์มารดา ซึ่งมารดาก็มีโรคหกประจำกายอยู่ก่อนแล้ว 2. ทันทีที่เกิดมาต่างคนต่างก็ผลิตขยะออกมาจากกาย ตั้งแต่หายใจออกก็เป็นอากาศเสีย พร้อมทั้งกับผลิตน้ำตา น้ำมูก น้ำลาย ปัสสาวะ อุจจาระ ก่อความสกปรกทั้งต่อตนเอง ผู้อื่น และสิ่งแวดล้อมไปตลอดชีวิต 3. หากผู้ใดมักง่ายดูเบาในการกำจัดความสกปรกที่ตนเองผลิตขึ้นมา ย่อมส่งผลให้ดังนี้ 1. สุขภาพย่อมทรุดโทรมง่าย เป็นโรคอื่นนานาชนิดตามมาง่าย 2. เกิดนิสัยเสียต่างๆ ตามมาจากความมักง่ายในการกำจัดความสกปรกชนิดนั้นๆ 3. ต้องทำกรรมชั่วเนื่องจากความมักง่ายทุกชนิด แม้ในเรื่องเล็กน้อย ล้วนเป็นการทำกรรมชั่วทั้งสิ้น ไม่เว้นแม้การอาบน้ำ ทำความสะอาดร่างกาย สิ่งของเครื่องใช้ บ้านเรือน ซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัว ดังนั้น กรรมชั่วของชาวโลกทุกคน จึงเป็นเรื่องที่ความมักง่ายในการทำความสะอาด หรือการกำจัดความสกปรก ซึ่งเกิดจากโรคหกประจำกายของแต่ละคนทั้งสิ้น 4. ทันทีที่เกิดค่าใช้จ่ายในครอบครัว การใช้และการทำลายทรัพยากรจากสิ่งแวดล้อมก็เกิดตามมา ยิ่งใครมักง่าย ใช้จ่ายสิ้นเปลือง ยิ่งทำลายสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น อันเป็นที่มาของปัญหาเศรษฐกิจ จิตใจ สังคม การเมือง แบบไม่รู้จบครับ ด้วยเหตุดังกล่าว ความร้ายกาจของโรคหกประจำกาย จึงน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก แต่ทั้งโลกหาใครมองออกได้ยาก ตรงกันข้ามผู้ใดได้รับการอบรมสั่งสอน ชี้ทางถูกจากกัลยาณมิตร ให้มีความสำรวมในการทำความสะอาด ความสำรวมในการจัดระเบียบไว้ดีแล้ว ย่อมสามารถควบคุมโรคหกประจำกายได้ดี สุขภาพกายย่อมแข็งแรง โรคสามประจำใจก็บรรเทา ความสำรวมในการทำความสะอาด การจัดระเบียบ จึงเป็นรากฐานของความดีทั้งปวง จัดเป็นการทำกรรมดี ที่ต้องฝึกอย่างยิ่งยวดกวดขัน ตลอดจนทั้งชีวิตทั้งหญิงชายตั้งแต่ยังเยาว์ เพราะโรคหกประจำกายนี้เป็นโรคที่ยังไม่มียารักษาให้หายขาด หมอทั้งโลกก็ยังรักษาไม่ได้ ทำให้ต้องคอยควบคุมดูแลโรคหกประจำกายด้วยตัวเองไปตลอดชีวิต ด้วยการปฏิบัติตนอย่างน้อย ดังนี้ 1. มีความช่างสังเกต ไม่มักง่าย ไม่ขาดสติทุกเรื่องราวที่ต้องเกี่ยวข้อง 2. รู้ประมาณการบริโภคอาหาร ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน แต่กินเพื่ออยู่ อยู่เพื่อปราบกิเลส แก้ไขนิสัยไม่ดีของตัวเอง และตั้งใจสร้างบุญ 3. ทำความสะอาดร่างกาย เครื่องนุ่มห่ม สิ่งของเครื่องใช้ และที่อยู่อาศัยให้สะอาดเป็นนิจ 4. จัดระเบียบพื้นที่บริเวณที่ตนอยู่อาศัย ให้อากาศถ่ายเท สิ่งของเครื่องใช้ ต้องแยกให้ชัดว่าสิ่งไหนจำเป็น สิ่งไหนส่วนเกิน จัดวางถูกที่ถูกวิธี เมื่อหยิบก็ง่าย หายก็รู้ ดูก็งามตา รวมทั้งจัดระเบียบอิริยาบถสี่ของตนคือ ยืน เดิน นั่ง และนอนให้ถูกต้อง 5. สุภาพ กิริยาท่าทางสุภาพ ตามแบบแผนและวัฒนธรรม ประเพณีอันดีงาม มีการเคลื่อนไหวอิริยาบถที่นุ่มนวล จะเปิดปิดประตูหน้าต่าง หยิบจับล้างถ้วยชาม หรือข้าวของเครื่องใช้ทั้งหลายก็ไม่เสียงดัง ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ยาก 6. ตรงตามเวลา กินนอน ตื่น และขับถ่ายถูกเวลาตรงเวลา 7. ใจเป็นสมาธิ หมั่นเก็บรักษาใจให้หยุดนิ่ง มั่นคงไว้ในตัวด้วยการนึกถึงพระองค์ดวงแก้ว หรือกำหนดลมหายใจเป็นนิจ คุณผู้ฟังครับ สำหรับโรคสามประจำใจ การที่ใจมีโรคสามประจำใจ เพราะใจถูกธาตุชนิดหนึ่งที่สกปรกมาก ละเอียดมาก และมีพิษร้ายแรงมาก ฝังตัวเข้าไปอยู่ในใจตั้งแต่เกิด ธาตุร้ายนี้บีบคั้นบ่อนทำลายใจไม่เคยหยุด จนกระทั่งสัตว์โลกนั้นตายไป ด้วยการทำให้ใจขุ่นมัว และมืดบอด อันเป็นเหตุให้เห็น จำ คิด และรู้ในสิ่งต่างๆ ไม่ถูกต้องตรงตามความจริง ใจจึงเห็นผิดๆ จำผิดๆ คิดผิดๆ รู้ผิดๆ แล้วทำกรรมชั่วในรูปแบบต่างๆ โดยแบ่งกรรมชั่วได้ออกสามรูปแบบ จึงตั้งชื่อโรคตามลักษณะการทำกรรมชั่วประเภทนั้นๆ ว่า 1. โรคโลภะ โดยทำให้ใจขุ่นมัว เกิดความอยากได้ไม่รู้จบ มีความกำหนัดยิ่งๆ ขึ้นไป เช่น อยากได้ของผู้อื่นในทางที่มิชอบร่ำไป 2. โรคโทสะ โดยทำให้ใจขุ่นมัว เกิดความขัดเคืองใจ โกรธ คิดทำร้าย หงุดหงิด และเดือดร้อนใจไม่รู้สาง 3. โรคโมหะ โดยทำให้ใจขุ่นมัว เกิดความหลง ความมืดบอด ไม่คำนึงถึงเหตุผล รวมทั้งเป็นเหตุให้เกิดโลภะและโทสะอีกด้วย เพราะถูกโรคประจำใจทั้งสามประเภทนี้ บีบคั้นหัวใจจึงชอบหนีเตลิดออกจากกลางกายอันเป็นบ้านของใจ และเป็นศูนย์กลางที่ช่วยให้ใจรู้เห็นความจริงของโลกและชีวิตได้ถูกต้อง ใจเตลิดหนีไปเมื่อใดก็ไปเสพคุ้นติดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส และอารมณ์น่าใคร่น่าพอใจจากคนสัตว์และสิ่งของต่างๆภายนอกเมื่อนั้น หากถูกใจชอบใจสิ่งใดหรือผู้ใด โรคโลภะก็กำเริบอยากได้สิ่งนั้นหรือผู้นั้น แม้ไม่ใช่ของของตน แต่ก็จ้องจะเอามาให้ได้ แม้ในทางที่มิชอบ หากไม่ถูกใจสิ่งใดหรือผู้ใด โรคโทสะก็กำเริบ จ้องจะทำลายสิ่งนั้นหรือผู้นั้นให้เสียหายเดือดร้อน หากหลงใหลสิ่งใดหรือผู้ใด โรคโมหะก็กำเริบ ไม่คำนึงถึงเหตุผลประพฤติปฏิบัติต่อสิ่งนั้นทำให้ต้องเดือดร้อนในภายหลัง เพราะโรคสามประจำใจกำเริบไม่ยอมหยุด ความทุกข์ต่างๆจึงถาโถมเข้ามาทำลายบีบคั้นสัตว์โลก เมื่อทุกข์มากเท่าไหร่ ใจก็ขุ่นมากเท่านั้น เพียงแค่จะเห็นตัวเองก็แสนยาก ต้องเพียรตั้งสติ เจริญสมาธิ ชนิดเอาชีวิตเป็นเดิมพันเท่านั้น จึงจะเห็นใจตนเองได้ แต่การที่จะรู้เห็นโรคสามซึ่งฝังลึกภายในใจยิ่งแสนยากขึ้นไปอีก เพราะโรคทั้งสามนี้เป็นธาตุสกปรกที่ละเอียดมากๆ ละเอียดจนแทรกเข้าไปในเนื้อใจ ซึ่งแสนละเอียดอยู่แล้วได้ จึงไม่ต้องพูดถึงว่าการรู้เห็นวิธีการควบคุมโรคสามประจำใจจะแสนยากเข็ญยิ่งขึ้นเพียงใด แต่บรรพชนผู้รู้ก็ได้ค้นคว้าหาความรู้เหล่านี้เตรียมไว้ให้เราเรียบร้อยแล้ว การควบคุมรักษาโรคสามประจำใจกระทำได้ดังนี้ 1. เราต้องฝึกตนให้มีสามัญสำนึกความเป็นมนุษย์อย่างมั่นคง คือสามารถเตือนตนเองได้เสมอว่าสิ่งใดที่เราไม่อยากให้ใครทำกับเรา เพราะมันทำให้เราเดือดร้อน เราเองก็ต้องไม่ไปทำให้สิ่งนั้นกับผู้อื่น หรืออย่าพูด อย่าทำกับผู้อื่น ในสิ่งที่เราไม่ชอบนั้นๆ 2 เราต้องหมั่นเข้าหากัลยาณมิตร เพื่อให้ท่านชี้ทางสว่าง แก้โรคสามให้เรา 3 เราต้องมีความกตัญญูกตเวทิตา และความเคารพต่อกัลยาณมิตร ผู้มีอุปการะคุณและเราเสมอ เป็นการตอบแทนพระคุณท่าน และเป็นกำลังใจให้ท่าน ได้ทำหน้าที่กัลยาณมิตรต่อชาวโลกให้ยิ่งๆ ขึ้นไป 4 เราต้องตั้งใจฟังคำสอนของกัลยาณมิตร และตรองแล้วตรองอีก ให้เข้าใจคำสอนของท่าน แล้วนำคำสอนนั้นมาปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ให้ได้ผลดี เช่นเดียวกับท่านด้วย 5 เราต้องหมั่นเจริญสมาธิ รักษาใจไว้กลางกายเป็นนิจ ให้เป็นนิสัยประจำตน เพื่อรู้เห็นความจริงให้ยิ่งๆ ขึ้นไป คุณผู้ฟังครับ ความสัมพันธ์ระหว่างโรคหกประจำกายกับโรคสามประจำใจ ดังนี้ 1 โรคหนาวร้อนประจำกาย ไม่ว่าโรคหนาวร้อนประจำกาย จะมีสาเหตุมาจากอากาศภายนอก หรือจากการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิในร่างกายตนเอง บังคับให้ทุกคนต้องการสามสิ่งต่อไปนี้ครับ 1. ต้องการอากาศบริสุทธิ์ที่ไม่เย็นไม่ร้อนจนเกินไปสำหรับหายใจ 2. ต้องการเสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม และที่อยู่อาศัย เพื่อให้ความอบอุ่นต่อร่างกาย แต่ทั้งสองประการนี้ มีทั้งที่ถูกใจและไม่ถูกใจ สิ่งใดที่ถูกใจและตนเองก็ไม่รู้ประมาณ ก็อยากจะได้มากๆ ไว้ก่อน แม้จะต้องแย่งชิงกันก็ยอม โรคโลภะก็กำเริบขึ้นมา ความไม่พอใจคู่ต่อสู้ที่แย่งชิงก็เกิดขึ้น ถึงกับทำร้ายกัน โรคโทสะก็กำเริบขึ้นมา หรือไม่ถูกใจเสื้อผ้าและบ้านเรือนนั้น ก็อาจรังเกียจ เหม็น คิดทำลาย หรือทิ้ง โรคโมหะก็กำเริบขึ้นมา 3. ต้องการกัลยาณมิตรชี้แนะให้เห็นตรงความจริงว่า วัตถุประสงค์หลักของเสื้อผ้าหรือเครื่องนุ่งห่มมีไว้เพื่อป้องกันความหนาวร้อน อันเป็นเหตุให้ป่วยไข้ได้ วัตถุประสงค์รองมีไว้บำบัดสัมผัสอันตรายจาก ยุง ริ้น ไรแมลงไต่ตอม ลมแดด สัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย รวมทั้งเพื่อปกปิดอวัยวะกันอาย หากมุ่งนุ่งห่มอวดสวยอวดงามอวดเด่นอวดดังอวดร่ำรวยเมื่อไหร่แสดงว่าโรคโมหะกำเริบครอบงำทำให้ใจ ขุ่นขึ้น ยากที่จะเห็นความจริงในสิ่งที่ควรรู้ควรเห็นยิ่งยิ่งขึ้นไป ในทำนองเดียวกัน วัตถุประสงค์หลักของบ้านที่อยู่อาศัยก็ใช้เพื่อบำบัด ความหนาวความร้อนอันเป็นเหตุให้ป่วยไข้ วัตถุประสงค์รองเพื่อบำบัดสัมผัสอันตรายจากเหลือบยุง ริ้นไร ลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลายที่รบกวน เพื่อบรรเทาอันตรายจากดินฟ้าอากาศ และ เพื่อเป็นที่ประกอบธุรกิจการงาน หากใช้ผิดวัตถุประสงค์โรคโมหะกำเริบ ก็ไม่รู้จักพอ ยินดีที่จะได้มาในทางที่ไม่ชอบ โรคโลภะก็กำเริบ หากไม่พอใจถึงกับทุบทำลายกระทั่งผู้อื่น และสิ่งแวดล้อม เสียหาย โรคโทสะก็กำเริบ 2. โรคหิวกระหายประจำกาย โรคหิวกระหายเป็นโรคที่เกิดจากการเรียกร้องของร่างกายว่าบัดนี้ร่างกายต้องการอาหารและน้ำไปสร้างพลังงานแล้ว 1. เพื่อเป็นไป เลี้ยงร่างกายให้ดำรงชีวิตอยู่ได้ 2. เพื่อสร้างร่างกายให้เจริญเติบโต 3. เพื่อซ่อมแซมร่างกายส่วนที่สึกหรอ 4. เพื่อต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บ 5. เพื่อเคลื่อนไหวและการทำงานต่างๆ
หากกินดื่มเพื่อวัตถุประสงค์อื่น เช่น เพื่อมีเรี่ยวแรง เที่ยวเตร่เฮฮา เล่นสนุก เมาพลัง มุ่งให้รูปร่าง ทรงงามผิวพรรณงาม แสดงว่าโรคโมหะเริ่มกำเริบแล้ว หากกินดื่มไม่รู้ประมาณ เห็นแก่กิน ห่วงกิน กินดื่มร่วมกับใครก็เอาเปรียบเขา แสดงว่าโรคโลภะกำเริบ หากกินดื่มทีไรก็ต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เอามาบำรุงบำเรอเป็นการใหญ่ แสดงว่าโรคโทสะกำเริบ ยิ่งกว่านั้นการกินดื่มโดยไม่คำนึงถึงคุณค่าทางโภชนาการ มุ่งแต่ความเอร็ดอร่อย การกินดื่มไม่เป็นเวลา ฟุ่มเฟือย ทิ้งทิ้งขว้างขว้าง การกำจัดขยะจากเศษวัตถุดิบประกอบอาหารและเศษอาหารที่เหลือไม่ถูกวิธี อันเป็นการทำลายสิ่งแวดล้อม ย่อมนำมาซึ่งปัญหาเศรษฐกิจและสังคมไม่รู้จบ ที่อันตรายอย่างยิ่งคือ เพราะนิสัยมักง่ายและไร้ระเบียบวินัยนานาชนิดให้แก่ผู้นั้น
3. โรคอุจจาระปัสสาวะประจำกาย โรคอุจจาระปัสสาวะคือ กากอาหารและเครื่องดื่มที่รับประทานเข้าไป เพื่อสร้างพลังงานเลี้ยงชีวิต ซึ่งแน่นอนย่อมสกปรก เน่าเหม็น และน่ารังเกียจทั้งสิ้น ยิ่งกว่านั้น หากเป็นอุจจาระปัสสาวะของผู้เป็นโรคติดต่อ ย่อมมีอันตรายร้ายแรงแฝงอยู่ พร้อมทำลายล้างชีวิตคนทั้งโลกอีกด้วย ซึ่งสาเหตุมาจาก 1. การไม่เลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสม 2. การไม่รู้ประมาณการรับประทานอาหาร 3. การขาดวินัยในการรับประทานอาหาร ไม่ตรงต่อเวลา 4. การควบคุมโรคหนาวร้อนหิวกระหายไม่ได้ เหล่านี้ย่อมทำให้เป็นการขับถ่ายไม่สะดวก ความเจ็บปวดขณะขับถ่ายอาจรุนแรงตามมาด้วยโรคภัยไข้เจ็บนานาชนิด รุมเร้าอารมณ์จึงเสียง่าย ค่าใช้จ่ายก็เปลืองตาม ตลอดชีวิตย่อมถูกโรคใจทั้งสามคือ โลภะ โทสะ และโมหะ รุมเร้าเข้ามาอย่างไม่ควรจะเป็น หากควบคุมโรคหกประจำกายได้อย่างถูกต้องตรงต่อความจริงด้วยการรีบปฏิบัติสัจจะที่ต้องรีบประพฤติให้ตนเองมีนิสัยรักทำความสะอาดและจัดระเบียบสิ่งแวดล้อมห้าด้วยตนเอง ย่อมเป็นผู้มีนิสัยช่างสังเกตและรู้ประมาณในปัจจัยสี่
และสิ่งที่เกี่ยวข้องสัจจะต่อความดีก็จะเพิ่มขึ้นในใจ ช่วยให้เห็นความจริงชัดว่า เราจะมัวเสียเวลาอยู่ใยกับรูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และอารมณ์ อันนี้น่าใคร่ของเสื้อผ้า เครื่องนุ่มห่ม ที่อยู่อาศัย อาหาร เครื่องดื่ม คน สัตว์ และสิ่งของต่างๆ ทำไมไม่เอาแรงกายแรงใจ แรงทรัพย์ แรงความรู้ และเวลาชีวิต ไปทุ่มทำสิ่งที่มีคุณค่าให้สุดชีวิต เช่น ไปทุ่มทำทาน สละแบ่งปันให้แก่ผู้สมควร เพื่อกำจัดโลภะ ไปทุ่มสอนตนเองว่าสิ่งใดเราไม่ชอบ ก็อย่าไปทำสิ่งนั้นกับใคร ให้เขาเดือดร้อน เพื่อกำจัดโทสะ ไปทุ่มเจริญสมาธิภาวนา รักษาใจ หยุดนิ่ง อยู่กลางกาย เพื่อกำจัดโมหะ คุณผู้ฟังครับ การควบคุมโรคหกประจำกายได้ถูกต้อง ตรงต่อความจริง ย่อมทำให้มีนิสัยช่างสังเกต รู้ประมาณในปัจจัยสี่ สัจจะต่อความดีก็จะเพิ่มขึ้นในใจ แล้วทุ่มกำจัดโลภะ โทสะ โมหะ อย่างสุดชีวิตครับ คุณผู้ฟังครับ สำหรับท้ายคลิปนี้ ช่องสถานีมีบุญขอขอบคุณท่านสาธุชนผู้สนใจใฝ่ธรรมทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้ท่านพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ตลอดไป สาธุ สาธุ สาธุ